คนนี้แหละครับพี่น้อง
คุณเอมคุณพงษ์สวัสดีค่ะ ไปเยี่ยมคุณพ่อด้านในเป็นยังไงบ้างคะวันนี้คุณทักษิณ
ผมว่าคนนี้แหละครับ ที่จะได้เป็นนายกคนต่อไปของพรรคเพื่อไทย
อ๋อ ค่ะ อ่า
ไม่ได้คุยเรื่องนั้นครับ ก็มาเยี่ยมคุณพ่อตามปกติ ขอบคุณมาก
อยากอะไรบ้างไหม
ก็ไม่ไม่ได้มีพูดถึงเป็นพิเศษ เราไม่ได้คุยเรื่องนี้กัน แต่ว่าปรับตัวได้ดีครับ
ตัวได้ดี
หน่วยการเพิ่นก็ดีครับ ความรู้ก็สูง เป็นนักธุรกิจที่บริหารธุรกิจก้าวหน้าไปบ่มีหยุดหย่อนครับ เป็นลูกเขยท่านทักษิณครับ เพิ่นไปไสเพิ่นจะถือสมุดพกไปเล่มหนึ่งตลอดเลยพี่น้องสังเกตเบิ่งได้เลย เพิ่นไปไหนเพิ่นจะถือสมุดไปเล่มหนึ่งพี่น้องสังเกตได้เลยนะครับ ความภาคภูมิของนายกทักษิณมีลูกเขยที่ดีทั้งสองคนเลยครับ นายกคนต่อไปเลยครับพี่น้อง ต้องเป็นคนนี้แน่นอน
แถวซอยนั้น อ๋อแถวซอยนั้น
ผมว่า เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พูดจาก็จาฉานครับพี่น้อง เป็นคนที่ว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ดี ถ้าถามเรื่องจะเป็นนายกบ่เพิ่นก็บ่ปากหรอกครับเพิ่นแค่ยิ้ม ถ้าเป็นคนนี้เขาดีใจนำครับพี่น้อง หรือว่าเป็นผู้ใดก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นคนนี้ผมถือว่าสุดยอดครับ หัวหน้าพรรคก็ชลพัฒน์แหละครับพี่น้อง ว่าที่นายกคนนี้แหละครับณัฐพงษ์นี่แหละครับ สองเขยของท่านทักษิณถือว่าโอเคทั้งสองครับ ผู้ใดจะเกลียดจะชังก็เรื่องของเขาครับ แต่เขาบ่ได้เกลียดบ่ได้ชังกับท่านทักษิณครับ เพราะว่าผมลืมตาหาปากได้ก็ยุคท่านทักษิณครับ เว้าจากใจเลยครับพี่น้อง ตะกี้ก็บ่ได้มีหยังหรอกครับ กรีดยางจ้างแล้วครับ มาช่วงท่านนายกทักษิณเป็นนายกแล้วครับ เศรษฐกิจดีดีบักคักเลยพี่น้อง ฟังนักข่าวถามเพิ่นครับ
คุณพงษ์ค่ะใกล้งวดเลือกตั้งแล้วคุณพงษ์ยังสนใจจะเล่นการเมืองไหมคะ
บ่ตอบครับ ยิ้มอย่างเดียว
ขอบคุณนะคะ
นายกคนใหม่ครับได้ยินเสียงนักข่าวเว้า เป็นไปได้ครับ มันก็เป็นไปได้เด้อพี่น้องเบิ่งโอเองดิ เบิ่งย่างดิครับพี่น้องยามเพิ่นย่างนะ เพิ่นไปไสเพิ่นมีสมุดเล่มหนึ่งตลอดเลยครับพี่น้องพี่น้องสังเกตเบิ่งได้เลย สมุดเพิ่นจะถือตลอดนะครับเล่มหนึ่ง นี่อาบนี่ตอนเขาไปเยี่ยมนะครับพี่น้องเด้อเขาไปเยี่ยมท่านทักษิณครับ อันนี้เขาไปเยี่ยมท่านทักษิณ โอ้เองดีครับพี่น้อง โอ้เองดี พี่น้องสังเกตได้เบิ่ง แถมเป็นนักธุรกิจชั้นนำ ของ ประเทศเฮาครับพี่น้อง บริหาร ธุรกิจของเพิ่นเพิ่นก็ทำธุรกิจของเพิ่นครับ แต่แต่เพิ่นได้มาเป็นนายกแล้วถือว่า โอเคแล้วครับพี่น้องผ่านครับ ลูกเขยท่านทักษิณครับ ท่านณัฐพงษ์นี่เลยครับ ผมว่านะ
คุณเอมคุณพงษ์สวัสดีค่ะ
บ่ผิดแน่นอนครับพี่น้อง
ไปเยี่ยมคุณพ่อด้านในเป็นยังไงบ้างคะวันนี้คุณทักษิณ
บ่ผิดแน่นอนแหละครับ
ก็ ท่านก็บอกว่าปรับตัวได้นะครับแล้วก็อีกแป๊บเดียวก็จะสองเดือนแล้วนะครับก็มี
ได้เป็นเพิ่นก็ดีที่สุดนะครับ
อ๋อ
ปัญหาเรื่องความดันนิดหน่อย
ค่ะ
ไม่ได้คุยเรื่องนั้นครับก็มาเยี่ยมคุณพ่อตามปกติ
อ่า
ขอบคุณมาก
แตกอะไรบ้างไหม
ก็ไม่ไม่ได้มีพูดถึงเป็นพิเศษเราไม่ได้คุยเรื่องนี้กันแต่ว่าปรับตัวได้ดีครับ
ตัวได้ดี
พี่น้องคนเสื้อแดง คิดคือผมบ่ครับ เอฟ ซี เพื่อไทย คิดคือผมบ่ครับ ผมคิดว่า ต้องได้เป็นนายกแน่นอนครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ครับเบิ่งหน้าตาเบิ่งโหงวเฮ้งของเพิ่นได้เลย เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีขนาด
ไปเลย
พินทองทาก็โอ้ยนิสัยก็โอเคนะครับพี่น้องยิ้มเยี่ยมแจ่มใสทักทายคนที่มา อ่าเยี่ยมท่านทักษิณอยู่นอกเรือนจำครับ ผมว่านายกที่มีมาในประเทศไทยนะครับ บ่มีไผ สู้ท่านทักษิณได้หรอกครับ ท่านทักษิณอันดับหนึ่งเลยของเมืองไทย ผมถือว่าเป็นนายกที่ดีที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยก็คือท่านทักษิณแหละครับ ทักษิณไม่เคยได้ให้ตังค์ผมหรอกครับไม่เคยได้ให้เงินผมหรอกครับ แต่ว่าเศรษฐกิจมันดีเราทำงานเราก็ได้มีเงินมีคำครับ เด็กน้อยขายพวงมาลัยนะพี่น้อง เด็กน้อยขายพวงมาลัยมาที่ร้านนี่แหละ ขายหมดแป๊บเดียวแล้วครับพี่น้อง นี่เป็นความจริงนะครับเป็นความจริง มันถึงคนถึงบ่ลืมทักษิณเพราะหยังก็เป็นแบบนี้แหละครับ ยี่สิบกว่าปีแล้ว คนบ่ลืมเพิ่นครับ คนรอดตายกับ นโยบายของเพิ่นก็หลายครับ พา เป็น ผ่าตัดจั่งซี้ครับพี่น้องก็เสียสามสิบบาทครับ นโยบายมาจากพรรค ไทยรักไทยแหละครับ ตอนนั้นทักษิณเป็นนายกครับ ตอนเพิ่นกลับนักข่าวแซว ท่านนายกคนใหม่ เป็นไปได้เด้อพี่น้องเป็นไปได้อีหลีแหละครับ
คุณพงษ์ค่ะใกล้งวดเลือกตั้งแล้วคุณพงษ์ยังสนใจจะเล่นการเมืองไหมคะ
นักข่าวเอิ้นท่านนายกคนใหม่ ข้อยก็เอิ้นคือกันล่ะท่านนายกคนใหม่ นี่ท่านนายกคนเก่าครับพี่น้อง มาเยี่ยมท่านทักษิณคือกันครับแต่คนละมื้อกันครับ
เรามาเพื่อรวมพลัง พลังของคนเสื้อแดง ถูกบีบแค่ไหนหัวใจยัง
เอาน้องๆมาขิงด้อมส้มด้อมสลิม
จะจำไม่ทนให้ทนเราไม่ทนเพราะ
ไทยไปกันต่อครับได้เป็นนายกต่อ
ได้อย่าสนตะพายความคิดกัน เสื้อแดงเรารักประชาเรามาเพื่อรวมพลัง พลังของคนเสื้อแดง ถูกบีบแค่ไหนหัวใจยัง
เอาน้องๆมาขิงด้อมส้มด้อมสลิม